ใครว่าเป็นหมอแล้วจะป่วยไม่เป็น เป็นแล้วนะครับ นี่คือก้อน ganglion cyst หรือถุงน้ำในข้อมือ ซึ่งเกิดขึ้นกับข้อมือซ้ายเป็นมือข้างที่หมอถนัดมือซ้ายนะครับ ก็จะเห็นเป็นก้อนกลมๆที่ข้อมือนะฮะ แน่นอนแหละใช้มือนวดคนไข้ทุกวันมันก็ต้องมีโรคเข้าตัวบ้าง นักรบย่อมมีบาดแผลเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็เลยใช้น้ำมันเจ้าตัวนี้นิดนึงแล้วก็ทานวดแล้วทำการกด วันนี้หมอก็เลยนอนเป็นคนไข้แล้วก็ให้หมอเจมส์นะครับเป็นหมอผู้ช่วยของหมอหนึ่งอีกทีนึงกดให้นะครับ กดจุดค้างไว้แบบนี้นะครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองก้อนมันก็เข้าไปข้างใน แต่ว่าต้องอยู่ในท่าสรีระที่ถูกต้อง มันจะเข้าง่ายมากนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกด ก็จะหายได้เลยนะครับ กดจุดลงไปแบบนี้ใช้น้ำมันโฮงยานะครับ ก็ได้รับ การสนับสนุนจากสมุนไพรหมอสุบนะครับ ก็เอามาทดลองใช้ดู ก็ร้อนๆดีนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าหลังจากกดไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็กดจุดค้างไว้ประมาณ 30 วินาที นะครับ ก้อนมันก็จะดันเข้าไปในที่เดิม โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยอะไรเลย ใช้หมอเจมส์เนี่ยแหละ ใช้หมอผู้ช่วยกดลงเข้าไปนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเรื้อรังแล้วฮะ มันเป็นหายหาย เดิมทีหมอก็จะคอยกดไป หลังๆเนี่ยรักษาคนไข้จนไม่มีเวลาดูแลตัวเองเท่าไหร่ ก็ก้อนก็โตขึ้นมาเยอะ ก็ผ่านมากกว่า 3 เดือนนะครับ อันนี้เราก็มาทำการกดสักทีหนึ่งนี่ เป็นยังไง ยุบไปเลยนะครับ ไม่ปูดขึ้นมาแล้ว ก็ทำการกดซ้ำไปอีกให้มันได้แรงนะครับก็มันดีแล้วมันไม่ได้อันตรายแต่อย่างใดเลย
ต้องบอกเลยว่าเจ้าก้อนนี้จริงๆ
แต่มันจะสร้างความรำคาญเวลาเราหักข้อมือลง มันจะรู้สึกว่าขัดขัดเจ็บๆได้นะครับถ้าก้อนมันใหญ่ขึ้น จริงๆ ถ้าคนที่เป็นหลังข้อมือจะไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นหน้าข้อมือเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะไปรัดพวกหลอดเลือดหรือเส้นประสาททำให้มีอาการชาได้นะครับ แต่เนี่ยหมอเป็นที่หลังข้อมือ เพราะฉะนั้นมันจะรำคาญแค่ว่าใช้มือในการรักษาคนไข้เท่านั้นเอง มันจะรู้สึกขัดขัดรำคาญรำคาญก็ทำการกดซะนะครับ ก็ดีขึ้นได้นั่นเอง เวลากดทั้งทีก็เอาให้ดีไปเลยนะครับ ก็คลายทั้งหน้าแขนแล้วก็หลังแขนนะครับ ตรงข้อศอกไล่ลงมา มันก็จะรู้สึกว่าดีมากนั่นเอง แล้วกล้ามเนื้อจะคลายตัวได้เร็วนะครับ ทีนี้มาดูหลังจากรักษานะครับ ก้อนเป็นยังไง ตอนแรกมีก้อนอยู่นะ ตอนนี้โอ้โห ก้อนราบเรียบหายไปหมดเลยครับ เหลือแค่รอยแดงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เป็นรอยแดงจากการกด หายแล้ว